สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องจะมาสรุปตำนานอนิเมะจอมยุทธ์ภูตถังซาน EP ที่ 210 ต่อจาก EP ที่แล้ว ต้าหมิงและเอ้อหมิงเริ่มทนพิษไม่ไหว ทั้งสองจึงหยุดหนี และถูกจักรวรรดิวิญญาณยุทธล้อมไว้ ถังซานและเสี่ยวอู่มาทันจังหวะและได้ปรึกษาหารือในการรับมือและช่วยเหลือต้าหมิงเอ้อหมิงส่วนปีปีตงได้ใช้พลังจิตตรึงต้าหมิงและเอ้อหมิงไว้อย่างหนาแน่นทำให้ทั้งสองไม่สามารถระเบิดตัวเองตายได้ และจะต้องตกเป็นวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณของปีปีตง ถังซานจึงใช้แสงเทพสีม่วงในการตัดพลังจิตของปีปีตง เมื่อเห็นว่ามีศัตรูโผล่มามารอสูรและเบญจมาศได้ใช้ทักษะผสานวิญญาณสองขั้วสยบพรมแดน แต่ก็ไม่สามารถทำสำเร็จ เพราะถังซานใช้แสงแห่งเทพสมุทรในการสยบการประสานพลังวิญญาณ และแสงแห่งเทพสมุทรสามารถควบคุมเขตแดนมรณะของปีปีตงได้ ต้าหมิงและเอ้อหมิงได้ใช้เขตแดนทำให้เหล่าพรหมยุทธ์ทุกคนและปีปีตงไม่สามารถช่วยมารอสูรได้ ถังซานใช้กรงขังย่าเงินครามในการขังผู้อาวุโส3คนไว้ ส่วนมารอสูรถูกถังซานไล่ตาม และไม่สามารถสลัดแสงแห่งเทพสมุทรได้ เนื่องจากแสงแห่งเทพสมุทรเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์มีความสามารถสยบวิญญาณของพรหมยุทธ์มารอสูรได้ จากนั้นถังซานใช้ตรีศูลทะลวงมารอสูรจนสิ้นชีวิต และสลายไม่เหลือร่าง มารอสูรได้ทิ้งกระดูกวิญญาณ1ชิ้นถังซานเก็บและหลบหนีโดยใช้สมุดคุมกายาและพาตัวต้าหมิงเอ้อหมิงหนีไปด้วยในการพันธนาการบวกกับทักษะพรางกายของเขตแดนย่าเงินครามเพื่อปิดลมปราณและพลังจิตและหายตัวไปต่อหน้าต่อตา ส่วนปีปีตงเปิดใช้เขตแดนเทพสังหารพร้อมกับเขตแดนมรณะทำให้เขตแดนมีพลังที่เกรี้ยวกราดต่อด้วยใช้กายแท้จักรวรรดิแมงมุมกลืนกินวิญญาณและใช้ทักษะที่3แสงเรียกปีศาจแมงมุมเป็นการเรียกแมงมุมพิษสีเขียวออกมาเป็นจำนวนมาก แมงมุมเหล่านี้ไม่สามารถตามหาถังซานได้ แต่จะได้กลิ่นพิษของปีปีตงจากร่างของต้าหมิงและเอ้อหมิง ถังซานใช้สรรพสิ่งทั้งหลายของเขตแดนย่าเงินครามในการดูดซับพลังจากป่าและใช้ค่ายกลพันธนาการในการโจมตีเหล่าแมงมุมพิษ ส่วนเขตแดนของปีปีตงแข็งแกร่งมาก ถังซานจึงให้เสี่ยวอูพาต้าหมิงและเอ้อหมิงหนีไปก่อน เพราะถังซานจะใช้เขตแดนเทพสังหารและไม่สามารถซ่อนลมปราณของพวกเขาได้ จากนั้นถังซานได้ใช้ด้ายทองกลืนกลายในการสังหารแมงมุมและดูดพลังของพวกมันมาเสริมเขตแดนย่าเงินครามของตัวเอง เพื่อที่จะพยายามต้านเขตแดนของปีปีตง ส่วนเสี่ยวอูได้ช่วยต้าหมิงและเอ้อหมิงหลบหนีโดยใช้งานวงแหวนเวทในการผลักทั้งสองและเคลื่อนที่พริบตา ปีปีตงเห็นว่าสถานการณ์ไม่สู้ดี จึงใช้ทักษะโลกแห่งความจริง จากกระดูกวิญญาณส่วนหัวในการตรวจจับจนเจอถังซาน ปีปีตงได้พุ่งมาสู้ถังซาน และใช้ขาแมงมุมแทงไปที่อกของถังซาน ส่วนถังซานใช้ค้อนเฮาเทียนในการสู้ และใช้กระดูกขาแมงมุมในการช่วยป้องกันตัวเอง ปีตงได้ใช้ทักษะที่หนึ่งครึ่งจันทราโจมตีจนค้อนหลุดจากมือถังซาน ส่วนถังซานใช้ตรีสูตรในการป้องกันโจมตี แต่พลังของปีปีตงมีความชั่วร้ายมากทำให้ถังซานโดนการโจมตีจนกระอักเลือด และปีปีตงได้สั่งผู้อาวุโสทั้งหมดโจมตีถังซาน แล้วก็ตัดจบ ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ ขอบคุณ